Wow.
เป็นยังไงบ้างครับ
ว่าครับ เหมือนแตงโมบ้านเราครับ
Wow.
นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบักแตงโมนะครับผม แตงโมในอิสราเอลนะครับ พี่สันชิมให้ดูหน่อย
อันนี้ลูกเล็กนะครับ พอดีผมชอบลูกเล็กนะครับ ลูกใหญ่ก็มีนะครับ ใหญ่ก็มีครับ แต่พอดีผมชอบกินลูกเล็กๆนะครับ มันแซ่บดีครับ
เบิ่งเนื้อมันนะครับผม
อันนี้เป็นแตงโมเม็ดนะครับ แตงโมเม็ด แตงโมที่เขาปลูกขายเม็ดมันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ดูเม็ดอ่ะ โอ้ เม็ดใหญ่ครับ แต่กินได้ครับพี่น้องครับ รสชาติก็เหมือนแตงโมธรรมดาทั่วไปนะครับ เพียงแต่มันจะมีเม็ดหน่อยครับ เม็ดมันใหญ่ครับ ตัวนี้เขาจะเอาไปขายเม็ดนะครับ เอาไปแปรรูปขายเม็ด อร่อยครับ อร่อยเหมือนแตงโมธรรมดาครับ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยครับ
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศป่าบักแตงโมนะครับ แตงโมนี่เขาเก็บเบิดแล้วนะครับผม เขาเก็บเบิดแล้วนะครับ ครับ พากันมาเก็บเอาไว้ไปกินนะครับ <laughs> กินอย่างเดียว
มาถึงกินก่อนครับ
กินอย่างเดียว
แซ่บๆครับพี่น้องครับ อากาศร้อนๆ กินแตงโมนี่ โอ้ ชื่นใจเลยครับ
หาอยู่หากินอีกแล้วครับ มื้อนี้หาอยู่หากินครับ <coughs> นี่นะครับ มีแต่หน่วยใหญ่เลยครับ เอาไหมพี่สันตัวนี้
เอา เอา
เอาเนาะ ปุ่นครับ หลายแฮงครับ เดี๋ยวจะให้พี่สันผ่าให้ดูเลยนะครับ เอาพี่สัน น้ำ นี่ โอ้ วิวสวยแฮงนะครับ ข้างหลังนะครับ ให้พี่สันถ่าย ให้พี่สันถ่ายดูเลย ว้าย น่าจะ
อันนี้พันธุ์สีเหลืองนี่หว่า
ใช่เหรอ หรือว่ามันไม่สุกหรือเปล่า
นะ ไม่รู้ว่ะ ยมจะเป็นสีเหลืองว่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองว่ะ
ใช่เปล่า
ใช่
เออ
พันธุ์สีเหลือง
พันธุ์สีเหลืองครับพ่อแม่พี่น้องครับ พันธุ์สีเหลืองก็ปอกเหมือนส้มโอเลย
อย่างซี่เลยครับพี่น้องครับยังสีแซ่บ
หาอยู่หากินคือเก่านะครับผม อื้อหือ
เม็ดมันจะเยอะหน่อย
ปาด
ดูเม็ดว่ะครับพี่น้องครับโอ้เม็ดเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ เนี่ยเหมือนเม็ดที่เขาขายตามร้านไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นนี่นะครับมาตรฐานเลยนี่
ไหน อ๋อ อันที่เขาเอาไปอบอันนั้นบ่
ใช่ใช่นี่ครับนี่นี่นี่ ดูมาตรฐานของเขาปลูกนะครับเนาะโอ้
ยอดเลยครับ
ยอดเลย แต่พวกเนื้อพวกอะไรงี้กินได้ครับ ปกติครับเหมือนแตงโมเราเลยครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะรีวิวให้ดูนะครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ว่าครับเหมือนแตงโมบ้านเราครับ
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับผม
อร่อยอร่อยครับอร่อย กินทั้งเม็ดเลยครับ
<laughs> เอาลูกอื่นเอาลูกอื่น
เราลองเอาเม็ดมันไปอบดูไหม ลองเอาเม็ดมันไปอบดูไหม
อบในตู้อบแล้วนะตู้เวฟวะ
อบในตู้เวฟเนาะ
อ๋อดีๆเนาะ
ดูอ่ะโอ้ เม็ดเยอะจนครับ อันนี้เป็นเกรดที่เขาคัดไซส์แล้วนะครับ ไซส์ที่เขาไม่เอาแล้วครับ แต่ไซส์ใหญ่กว่านี้ มันก็คงจะไม่เหลือถึงเราแล้ว
<laughs>
ก็เอาไปก่อน
อันนี้มีแต่ไซส์เล็กนะครับผม ไหนมาชิมดูหน่อย
สับสามเต็กเนาะ แม่นสีเหลืองเนาะสีเหลือง
สับสาม
สีเหลืองแม่น พันธุ์สีเหลือง
ไหนพี่ลอง ไหน ลองผ่าตัวเล็กดูดิ ตัวลูกเล็กดูดิ มันจะแดงหรือสีเหลือง
อันนี้แดง
อันนี้สีแดง เปลือกมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ นี่สีแดง สีแดงจะหวานกว่าเนาะ
สีแดงจะหวานกว่าครับ
แซ่บๆ ครับพี่น้อง <laughs> กัดเลย หวานเจี๊ยบ
โอ้ มัดปาดยังติดเม็ดเลยครับพี่น้องครับ เม็ดมันเยอะครับ
โอ้ เม็ดเยอะมาก มันหวาน
หวานครับพี่น้อง ตัวนี้หวานครับ เนื้อแดงฉ่ำเลยครับพี่น้องครับ ดูเม็ดว่ะ แตงโมเม็ดครับ เม็ดเยอะ
เอา โอเคแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> โอเคครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ